ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มีเรื่องอะไรที่นึกขึ้นได้นะ จริงๆก็ไม่ได้อยากจะทำเพลงนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแต่ว่ามันมี story นะ story หนึ่ง ด้วยโชคชะตาบังเอิญ มาเจอ มือกีตาร์ที่เขากำลัง จะออกอัลบั้มนี้พอดี เขาบอกว่ากำลังทำอยู่ในสตูดิโอ แล้ว เขาได้เดินมาเพื่อที่จะหาซื้อ ซีดีเพลงหรือเทปเพลงของวง อะไรอะไรไม่รู้นะมาม่าบลูส์นะครับผมจำเท่าที่ผมจำได้นะ ผมก็เลยพูด ในฐานะที่ พอจะรู้จักนะครับ ก็บอกเฮ้ย ขอโซโล่ที่มันดุเดือดเลือดพล่านกินใจเล้าอารมณ์หน่อยสิ screaming กรีดร้องนะเพราะว่าโซโล่ที่ผ่านมาเนี่ยเพลงชุดอัลบั้มอื่นก็ฟัง แล้วมันมีโซโล่ที่แบบโอ้โหแบบถ้าสำเนียงหวานก็หวานไปเลยหรือเศร้าก็เศร้าไปเลย แล้ว อย่างเช่นถ้าไวหรือเทคนิคจัดก็เทคนิคจัดไปเลยอยากจะได้ยิน เล่นสำเนียงแบบที่เฮ้ยที่เองเคยเล่นที่มันดุดันดุเดือดเลือดพล่านสมัย ที่เป็น นักเรียนเป็นนักศึกษา แล้วก็จากกันไปจนไม่นานอัลบั้มนี้ก็คลอดออกมาไม่ไม่นานให้หลังนิดเดียวนะ ผมก็ได้ยินเพลงนี้ยากเกินไปนะครับเฮ้ยใช่เลยเองเล่นได้ถูกใจข้ามากเลยนะสมแล้วที่เองเป็นมือกีตาร์ที่อยู่อันดับต้นๆของเมืองไทยในเวลานั้นเลยนะครับเราเป็นที่ฮือฮาในวงการมากนะครับ อ่ะเอามาดูกันผมจะพูดโซโล่เพลงนี้ในส่วนที่ แทบไม่มีใครพูด ในเทคนิคและวิธีการเล่นของมันของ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 สำเนียงที่ออกมาแล้วก็ฟังดูกินใจน่าจะเป็นอมตะไปอีกนานนะครับ เอ้ามาดูท่อนขึ้นนะฮะท่อนขึ้นเขาก็ได้ใช้เทคนิคในการเล่นแบบ mute แล้วก็มี leveling ในการให้เสียงจริงๆแล้วมันก็อาจจะช่วยได้จากการใช้ mute มือนะ นะครับ นะครับ เข้าท่อนร้อง นะครับ เรามาดูกันเลยว่า เมื่อกี้ได้ยินเสียง dynamic ของการ hammering on เคาะพร้อมกระดีดลงบนสายนะฮะมันจะให้สำเนียงแบบนี้ออกมา นะครับ ค่อนข้างชัด เคาะพร้อมกระเดด เห็นไหมฮะมันจะมีเทคนิคที่ซ่อนอยู่ก็คือมีการเหมือน stop stop สายนะครับก็คือ hammering on มันจะเป็น stop แบบ spot นะครับเป็นจุดของมัน ประกอบกับกีตาร์ที่มี dynamic ที่ดีนะครับมันก็จะมี sound แบบนี้ออกมา เห็นไหมฮะหาง นะครับจะมีสำเนียงเหมือนอุดอุดออดออดออกมาบนหัวโน้ตนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้ลองไปฝึกกันดูนะลองฟังจับสำเนียงให้ดูดี นะครับซึ่ง หลายๆครั้งเราได้ยินคนเล่นเพลงนี้เนี่ย เรารู้สึกว่าโน้ตมันถูกเทคนิคถูกแต่อารมณ์ไม่ใช่ นะทำไมผมพูดเรื่องพวกนี้ไม่ได้พูดถึงว่าเฮ้ยผมเล่นแล้วอารมณ์มันใช่ไม่ใช่นะแต่เราเทียบเคียงจากสิ่งที่มือกีตาร์ ของวงเดอะซันวงหินเหล็กไฟ ได้ทำไว้นะฮะ มันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้นถ้าเราจับสังเกตให้ดีๆอ่ะมาดูโซโล่ท่อนกลางเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนว่าอย่างคู่กัดนะฮะเนี่ย ตรงนี้มาจากไหน ก็คือ G minor Pentatonic Blues นั่นเอง หรือ G minor Pentatonic ก็ได้ นะครับแต่ในหนึ่งคู่ที่อยู่ในทิศทางของสเกลนั้น มันเป็นคู่ประสานอยู่ใน Harmonizer ที่เป็นเรียกว่าอยู่ในทางทิศทางคอร์ด progress ของ G minor ซึ่ง G minor มันก็คือคีย์ B flat นั่นเองนะครับ นะครับ เมื่อเล่นแบบคู่นี้ เห็นไหมครับว่า bending vibrato มาทั้งคู่ แล้วเกิดการกระแทกหรือ strumming คอร์ดลงไปบนสองเส้นที่มีน้ำหนักมากพอ นะครับ มันจึงกลายเป็นคู่แบบนี้ ซึ่งเราจะจับแบบทิศทางอยู่ในตัวของสเกลนะครับ ตรงนี้ จะเกิดจากการทดสายสองสายสามที่ไม่ปกติของสายอื่น จึงเกิดคู่ประสานแบบนี้โน้ตแบบเดียวกัน ครับ แต่มันต้องดัน แล้วเกิดการคุมน้ำหนักนิ้วให้ดี เทคนิคอันนี้คือเทคนิคการเล่น pick แบบ plucking ซึ่ง Blue Rock และ Blues นิยมเล่น อยู่ในทิศทาง pentatonic ทั้งหมด นะครับ โน้ตนี้ จะเกิดการใช้ bar bending vibrato ค่อนข้างหนักหน่วง เห็นไหมฮะ เอาดูนะฮะ แล้วก็ ครับ ครับ แล้วก็ <laughs> อันนี้ก็แค่ล้อโน้ต เสียงร้องที่สวนขึ้นมานะครับ ไม่มีอะไรนะครับ หลักๆคือใจความในการทำตรงนี้ให้ดี แรงนะฮะ สตัมแรง แล้วก็อู้อู้อู้ ให้เสียงมันเกิดการ resonance นะครับ ดูดเข้าไปใน body เลย ครับ ตรงนี้ฮะจะต้องออกแรงค่อนข้างสูงแล้วก็แข็งมันไว้นะครับเพื่อที่จะ เห็นไหมฮะเสียงมันดูดวูดกลับเข้าไปใน body ไม้ tone wood เลยซึ่งถ้ากีตาร์ที่ พอดีกีตาร์ผมสายขาดนะทำเอามาทำให้ดูไม่ได้เสียง sound ความรู้สึกและอารมณ์ก็จะต่างกันเพราะฉะนั้นกีตาร์ตัวที่มี dynamic ของเสียงดีๆ tone wood ดีๆเล่นแล้วเร้าอารมณ์ฮะ